ทำไมต้องกดดันตัวเองขนาดนั้นนะลูก นี่ กดดันถึงขนาดจนป่วยเลยอะฮะ หรือว่า พ่อก็กดดันลูก ใช่ไหม มาเดี๋ยวแม่จัดการให้เอาไหมลูก
เปล่าค่ะแม่ ขิงแค่กดดันตัวเอง เทอมนี้ขิงทำคะแนนไว้ไม่ดีอะค่ะ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงใกล้สอบเข้ามหาลัยด้วย ขิงเลยเครียดๆอะค่ะ
โถลูก ฟังแม่นะลูก ขิง แค่ทำให้เต็มที่ก็พอผลจะออกมาเป็นยังไงก็ช่างดังนั้นลูกไม่ต้องเครียดไม่ต้องกดดันอะไรเลยโอเคไหม
ค่ะแม่
มากินข้าวกัน <laughs> เอาอันนี้ดีไหมคะ ขิงชอบอันนี้ไหมลูกเดี๋ยวแม่ตักให้ เนอะอันนี้ดีกว่าเนาะ กินเยอะๆเลยนะ <laughs>
ขิงอิ่มแล้วอะค่ะ
ทำไมล่ะลูกทำไมกินน้อยจังอันนี้ของโปรดของลูกทั้งนั้นเลยนะ
ขิงยังปวดหัวอยู่เลยกินไม่ค่อยลงอะค่ะ
ขิง
นี่คุณ
ขิงลูก
ให้ลูกไปพักก่อนเถอะ ขิง เดี๋ยวพ่อจัดอาหารเอาขึ้นมาให้ข้างบนนะลูก
กินให้เยอะเลย กินปะ นี่ มองอะไรฉัน
ผมแค่งงเลย ว่าทำไมดูคุณอารมณ์ดีจัง ทั้งที่ลูกไม่สบาย
ลูกก็ไม่ได้เป็นอะไรมากซะหน่อย ทำไมฉันก็เป็นของฉันอย่างนี้ทำไมคุณต้องให้ฉันนั่งร้องไห้หรือไงคุณถึงจะพอใจอะฮะ คุณมีปัญหาอะไรก็บอกมาตรงๆเลยดีกว่าไม่ต้องมาอ้างลูกเลย
ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณ แต่ผมอยากจะบอกคุณ ว่าคุณเป็นแม่คนละ เวลาจะทำอะไร หัดคิดถึงศีลธรรมบ้าง
เดี๋ยวนะ แค่ลูกไม่สบายแล้วฉันอารมณ์ดีฉันทำผิดศีลธรรมอย่างนั้นเหรอ คุณเป็นบ้าปะ ฮะ
คุณมั่นใจนะ ว่าคุณเข้าใจว่าศีลธรรมแปลว่าอะไร
นี่ คุณเป็นคนมีศีลธรรมคนเดียวหรือไงฮะ นี่อย่าบอกนะว่าคุณคิดจะไปบวชอ่ะ ดีไปเลยเดี๋ยวฉันจะเป็นเจ้าภาพให้แต่ขออย่างเดียวนะคุณไม่ต้องสึกมาเลยนะตลอดชีวิตเลย เชิญ เป็นบ้าอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรนะลูกนะ เดี๋ยวก็หายแล้ว ไม่ต้องห่วงนะ
อ๋อ <laughs> นี่แม่กับลูกคุยอะไรกันอยู่อ่ะ
คุยเรื่องน้ำขิงน่ะ ฝุ่นเข้าไปคุยกับน้ำขิงมา ว่าเครียดมากเรื่องเรียนจนเข้าโรงพยาบาล
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ ฝุ่นไม่ได้เป็นเหมือนน้ำขิงใช่ไหมลูก พ่อเป็นห่วงอ่ะ
ไม่หรอกครับพ่อ ฝุ่นไม่เหมือนน้ำขิงหรอก
ดีแล้วล่ะลูก แม่ก็เป็นห่วงนะ อยากให้ลูกเรียนอย่างมีความสุข แล้วก็แบ่งเวลาไปออกกำลังกายบ้าง ไปทำกิจกรรมกับเพื่อนบ้างนะ ช่วงเวลาสนุกสนุกของวัยรุ่นน่ะ มันหาไม่ได้ง่ายๆแล้วนะ
แค่ฝุ่นนะใช้ชีวิตให้มีความสุขก็พอนะลูก แค่เนี้ย พ่อกับแม่ก็พอใจแล้ว
ครับ ฝุ่นง่วงแล้วอะ ขอตัวไปนอนได้ไหมครับ
ได้สิลูก นะเดี๋ยวพ่อกับแม่ไม่กวนแล้วนะ ไป
นอนนะลูกนะ ปล่อยได้ละ
โถ่เอ้ย นึกว่าอยากจับนั่นไง
คุณจะมาวุ่นวายกับผมทำไม ในเมื่อคุณว่าผมทำให้คุณไม่ได้ คุณก็ออกไปหากินนอกบ้านได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ?